นคงแต่พอส่งมอบถึงคุณลูกๆเรียบร้อย
ไม่เหลือมรดกตกทอด
ไม่เหลือเลยอะไรเงี้ย
อืมหรือบางคนเหลือเหมือนกันเป็นหนี้เหลือไว้ให้อย่างเงี้ยเนาะ
เพราะนั้นมันก็เป็นลำดับขั้นไป
ค่ะ
จริงๆคนที่ไม่ได้ไป การสัมมนาเนี่ยน่าเสียดายมาก
มีอะไรคุณก็มาว่าให้ฟัง
คือเดี๋ยวไว้ค่อยๆมาขยายแต่ว่า
แล้วคุณจะเอาเทปมาออกบ้างไหมเนี่ย
ผมออกทางทีวีไงเพราะว่าทางวิทยุมันอาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ที่บอกว่าน่าเสียดายคืออะไรว่า
อ๋อ ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เราบรรยาย3 session เนี่ยนะตั้งแต่ Wake Up Make Over แล้วไปจนถึง Let's Go เนี่ยนะ
อืม
คือมันคือตำรา 101 ของ Personal Finance เลยล่ะ
อืม
แล้วผมเนี่ยผมที่บอกว่ายกตัวอย่างเรื่องไอ้ปีแห่งเดือนแห่งการเรียนรู้ทางด้านการเงินของอเมริกาคนนี้ผมไปดูไอ้30 step ของเขาที่เขาเอามาเขียนเอาไว้นะว่าทำยังไงที่จะเรียนรู้เรื่องการเงินเนี่ย มันมาแบบเดียวกันเปี้ย แต่เพียงแต่ว่าเขามาแตกย่อยลูกย่อยของเขาเป็น30 step เมื่อของเราอาจจะสั้นกว่าหน่อยเพราะบางอันเราก็มันพลุงพลังแล้วก็ทอนออกไปแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปก๊อปปี้เข้ามาแต่ว่าระบบความคิดการจัดการด้านการเงินเนี่ยมันเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้มีความแตกต่าง
ค่ะ
คือสิ่งแรกเลยมันคือมันต้อง change ตัวเองต้องเปลี่ยนตัวเองคือบอกว่าไม่มีทางที่คุณอ่านตำราอีก20เล่มสมหัวก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ถ้าคุณไม่มีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนตัวเอง แล้วคุณยังคงเป็นกระดกกบที่ยัง ตัดสินใจจะกระโดด
อืม
แต่ไม่กระโดดสักทีเนี่ย มันก็เท่านั้นแหละพูดไปก็
อืม
สองไพเบี้ย
คือยังไม่ลงมือทำ
ไม่ลงมือทำอย่างหลายๆคนมานั่งฟังเนี่ยเป็นที่มาร่วมในงานนี่ก็ประมาณ100 กว่าคนนะดูก็ดวงตาเห็นธรรมกันไปเยอะนะ
อืม
แต่ถามว่าในทางปฏิบัติกลับไปแล้วทำไหมเป็นสิ่งที่ผมข้องใจมากนะ
อืม
คือบางครั้งเราก็ เราจะวัดผลได้ยังไงสมมุติเราบอกว่าเราให้มีทำติชมนะก็ ติชมชื่นชมกันมาทั้งนั้นอยากให้จัดอีกอยากอะไรจะแบบ
จะทำหรือเปล่าใช่ไหม
เอ๊ะเราอยากรู้ว่าทำไหม
อืมคุณก็ต้องมีแบบสอบถามกลับไปยัง
ก็จะทำไงอ่ะจะทำยังไงอ่ะเอาใครไปฟังในวันนั้นแล้ว
เขานั่นแหละ
ดวงตาเห็นธรรม <laughs> เริ่มไปปฏิบัติจะเล็กจะน้อยก็โทรมาคุยกันได้นะ
คือดว งตาเห็นธรรมแล้วก็เริ่มทำด้วยนะอยากทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะก็026414191ส่วนใหญ่อายุอานามเท่าไหร่วันนั้นที่ไปกัน
ก็หลากหลายส่วนใหญ่ก็กลางคนนะกับวั
30 40
ยสวก็เยอะพอสมควร
อ่า
คือวัยสวเนี่ยผมเข้าใจว่าประเด็นใหญ่ของวัยสวเนี่ยคือมีเม็ดเงินจำนวนหนึ่ง
อืม
ที่กำลังจะเกษียณเนี่ยแต่ว่าด้วยเม็ดเงินที่มีอยู่เนี่ยหลังจากฟังเราเนี่ยรายการเราบ่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะพอหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันหลักคิดมันไม่ยากเลยมันคิดแค่กลับ มุมกลับว่าอยากใช้เดือนละเท่าไหร่ อยู่ไปอีก20 ปีคูณออกมามันก็เห็นตัวเลขนะว่าต้องมีเม็ดเงินเท่าไหร่แต่ปัญหาเขาคือเขารู้ว่าเม็ดเงินที่เขามีอยู่ณขณะนี้หมายถึงมูลค่าทรัพย์สินทั้งหลายของเราเนี่ยกับไอ้เม็ดเงินที่เขาคิดว่าเขาอยากจะใช้ต่อเดือนเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่พอ ปัญหาเขาก็คือเฮ้ยแล้วจะทำไงดีเพราะฉะนั้นคำถามในใจของคนใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้วส่วนใหญ่ที่ถึงแม้จะมีเม็ดเงินอยู่ก็จริง แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่พอทำยังไงดีเนาะเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าจะหาทางลงทุนยังไงให้มันได้ ผลงอกเงยขึ้นมา
แล้วคิดดูว่าเรื่องของคนที่ใกล้จะเกษียณเนี่ยเขาก็ยังมาฟังใช่ไหมแต่ว่าคนที่ยังไม่ถึงวัยเนี่ยถ้าฟังแล้วมันเหมือนได้เขาเรียกได้แต้มต่อ
นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลย คนยังไม่ถึงวัยเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจะมีวัยกลางคนซึ่ง
ได้แต้มต่อเยอะนะ อืม
เริ่มมีเงินออมแล้วก็เริ่มคิดถึงการลงทุนแถวๆนั้นหรืออาจจะต่ำกว่าส่วนวัยรุ่นจริงๆที่มาเนี่ยอาจจะ
ประมาณดิฉันได้ไหม อ่า
จับพลัดจับผลูหรือเปล่าไม่ทราบหรือพ่อแม่ดึงมาเปล่าไม่ทราบแต่ว่า ก็เริ่มคิดถึงพอเราพูดให้ฟังก็จะเริ่มคิดถึงเรื่องของ
อนาคต
การวางแผนในอนาคตพอสมควร
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปที่สายท่านผู้ฟังกันค่ะคุณจรินค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีปีใหม่
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีปี
นะคะ
ปีใหม่
ใหม่ครับ
คุณจรินได้ไปงานสัมมนาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะแต่ฉันปฏิบัติมาตั้งแต่
อ่า
ปีนี้เนี่ยนะคะ
อืม
อายุ84 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ
ฮะ
นะคะแล้วก็ คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีไอ้เงินกู้แบบไปกด ATM ใช่ไหมฮะ
อืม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 
เดี๋ยวนี้มันมีเงินออนไลน์อะไรเขาใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ไปกู้ตามไอ้ไปกดไปมีบัญชีก็ไป
อ่าอ่า
อะไรเขาเรียกอะไรสมัยใหม่เนี่ยนะฮะมันก็มีหนี้ง่ายใช่ไหมคะ
อืม
สมัยฉันเนี่ย ได้เงินเดือนต้องหักไว้ บาทหนึ่ง
อืม
นะฮะแบบเทียบไปฝั่งนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมีก็แรกๆก็ไปซื้อทองฮะ
อืม
ซื้อทองสลึงหนึ่งนะฮะพอครบ3
อืม
สลึงก็ไปเพิ่มเป็น1 บาท
อืม
แล้วก็ ซื้อที่นะฮะ
อืม
ซื้อที่สมัยก่อนเนี่ยมันตารางวาไม่กี่ร้อยเดี๋ยวนี้คุณเชื่อหรือเปล่าคะ
ฮะ
รถไฟฟ้ามันกำลังจะผ่านมาจากตารางวา
หมายถึงที่คุณจรินเนี่ยนะ
800 ค่ะ
อืม
จะเป็นตารางวาละ200,000
อื
ไม่ได้อยู่ติดถนนนะฮะ
ม อืม
ฉันก็ หมดวัยเราแล้วใช่ไหมคะก็ให้ลูกนะคะเคยฉันเนี่ยมีลูก3
อืม อืม
คนแต่ว่า พี่น้องเขาไม่เอาเอาให้น้องคนเล็กเพื่ออยู่ดูแลแม่ใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
ฉันก็ ให้เขาไปแล้วเขาก็ไปเอาเข้า สหกรณ์ใช่ไหมคะ
อืม
ให้ปลูกบ้าน ให้เช่านะฮะเป็นห้องนะฮะ
อืม อืมอืม
เพราะว่า โบราณเนี่ยเขาถือว่าเป็นน้ำบ่อทราย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตักเท่าไหร่ไม่หมดใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เสียไม่หายถ้ามันไม่โดนในแบบไอ้อะไรอะไอ้ที่น้ำมานะฮะ
ครับ
เราก็ยังมีที่ดินอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
แล้วลูกฉันเนี่ยฉันขออย่างเดียว ห้ามเล่นการพนัน
อืม
เท่านั้นนะคะฉันก็ใช้มากระทั่งถึงบัดนี้
อืม อืม
ก็เป็นไอ้ เก็บออมมาแบบนี้
ครับ
ลูกๆก็เหมือนกันค่ะ
อืม
นั้นก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านขอให้มีความเจริญก้าวหน้า
เอ๊ะ ที่อยู่แถวไหนฮะโทษนะฮะ
ในหน้าที่การงานนะคะ
ครับ
ตลอดจนสปอนเซอร์เยอะแยะนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสมพรปากเลยครับ <laughs> เอ้คุณจรินมีที่อยู่แถวไหนนะฮะ
สงสัยวางไปแล้วมั้งคะคุณจรินยังอยู่ไหมคะ วางไปแล้วคุณรัชพล
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะมาที่คุณพิมพ์นะ
คุณพิมพ์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านพิธีกรทั้งสองท่านสวัสดีปีใหม่นะคะสงกรานต์
ครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่เช่น
ไทย
ครับ
กันค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่โทรเข้าไปในสายนะคะแต่ว่าฟังมานานแล้วนะคะดิฉันอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ค่ะ
อืมอืม ครับ อ๋อฮะฮะ
นะคะก็ต้องขอเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะคะ
อือฮึ
ว่ามันทำไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะดิฉันตอนนี้อายุ50กว่าแล้วนะคะ
อืม อืม
ก็ต้องซื้อตำราอ่านทั้งอะไรต่ออะไรนะคะ
ค่ะ
อืม
คือหมดไปเยอะหมดเงินกับหนังสือครบสมควรนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่นั่นคือทฤษฎียอมรับว่าทฤษฎีก็เขียนจากคนที่ก็มีประสบการณ์แต่ว่าทุกคนมีวิธีการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
รายได้ก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
อืมอืม
นะคะ จะขอพูดเป็นสามส่วนคร่าวๆนะคะก็คือช่วงที่วัยรุ่นกำลังทำงานเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ต้องพึ่งหวังก็จะเก็บได้น้อยมากอาจจะเรียกว่าไม่ถึง 1% ก็ได้
อืม
เพราะชีวิตเขาเหมือนกับหลุดพ้นจากที่จะต้องให้พ่อแม่ support นะคะ
อืมอืม ครับ
ตัวเองได้เงินแล้วก็อยากจะสนุกกับชีวิตอันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นั่นคือธรรมชาตินะคะ
อืมอืมอืม อืม
พอถึงวัยกลางคนพอเก็บเงินได้โอเคบางคนก็เรียกว่าเพลิดเพลินก็ยังคงเพลิดเพลินบางคนก็โอเคเริ่มจะตั้งตัวแต่ว่าอุปสรรคทุกคนเศรษฐกิจของแต่ละ
อืม อืมอืม
ส่วนบุคคลเนี่ยไม่เท่ากัน
ฮะ
นะคะ ส่วนคนที่เริ่มวัยกลางคนหรือเกษียณแล้วนะคะ
อืม
ถามว่าถ้าจะมาเปลี่ยน วิถีในการว่าจะต้องมาควบคุมรายจ่ายแบ่งนู่นแบบนี้นั่นคือสิ่งที่ดีฟังแล้วเขาคือโอเคนะคะ
อืม
มันสมเหตุสมผลแต่ทำได้ยากนะคะ
อืม อืม
และที่พูดถึงเคสตัวเองว่าพยายามแล้วแต่ว่าบางครั้งมันมีเคสเกิดขึ้นในระหว่างที่เราทำงานอยู่เราดิฉันทำธุรกิจส่วนตัวเล็กน้อยนะคะ
ครับ อืม
บางครั้งมันเข้ามาเสร็จมัน ยังไงอะมันไม่ได้เดินตาม step ที่เราอยากให้มันเป็นไป
อ่าฮะ
นะคะพร้อมกับถามว่า
อืมอืม
วิธีการใช้เงินส่วนบุคคลกับเศรษฐกิจภายนอกที่รอบตัวเรา
อืม
อันนั้นเป็นจุดที่ว่าจะบังคับว่าเราจะทำได้ไม่ได้ตรงนั้น
อืม
นะคะ
อืม
บางคนถามว่าโอเคเราจะต้อง จะต้องไม่มีเงินจะต้องเก็บให้ได้คือบางครั้งถามว่า ถ้าเก็บให้ได้เนี่ยเราต้องไปกู้นอกระบบคงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเท่าไหร่
เอามาคนละเรื่องอ่ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จริงนะคะ
ครับ
ทีนี้ดิฉันก็คิดว่าโอเคอ่ะ คนที่จะทำได้ก็ที่ว่าต้องคุมจิตคุมใจ แล้วก็ พยายามนึกถึงหลักความจริงว่าโอเคถ้าเราจะปลูกความมั่นคงกับตัวเองเนี่ย นะขณะที่เรายังมีกำลังวังชาที่จะทำได้เนี่ย
อืม
รีบทำจ้ะ
อืม
แล้วต้องว่าเป็นการว่าเหมือนกับกึ่งบังคับตัวเองนะฮะ
อืม
ต้องให้เป็นไปอย่างนั้นอาจจะเป็นได้มากได้น้อยแล้วแต่ นะฮะแต่ละปีแต่ละเศรษฐกิจแต่ละปีไม่เท่ากัน
ครับ อืมอืม
นะฮะ ก็เรียกว่าอันนี้มันพูดง่ายนะฮะแต่ทำยากแต่ไม่ได้หมายความว่าพูดตรงนี้ ให้เกิดความท้อแท้ใจไม่ใช่ค่ะ
อืม
คนไทยทุกคนควรจะวางแผนในเรื่องการเงินของตัวเองไม่ว่าจะคนที่มีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว
อืม อืม
นะคะให้มี การบริหารเงินอย่างคนญี่ปุ่นนั่นก็มีระเบียบ
อืม อืม
นะคะอยากให้คนไทยเป็นอย่างนั้นบ้างนะคะในส่วนดีของเขานะคะ
ครับ
โอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะขอเสริม
ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ความคิดเห็นนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
026414191 SMS 4874101 เรามีอีกสายหนึ่งนะคะ
แต่ จริงๆก่อนเป็นคุณชัยเนี่ยมีสิ่งที่น่าคิดที่คุณพิมพ์พูดถึงนะ คือก็อย่างที่ว่าวัยรุ่นก็บอกว่าเฮ้ย มันเงินนิดเดียวขอใช้ชีวิตก่อน
ค่ะ
พอวัยกลางคนเริ่มมีเงินขึ้นมาก็บอกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีเงินละขอใช้ชีวิตแบบสบายๆอีกหน่อย พอวัยเกษียณปุ๊บอ้าว
อ่ะ
เวลาจะหมดแล้ว
เวลาจะหมด มันจะเอาอยู่
เพราะฉะนั้นคิดแล้วยังไงก็ตามนะมันก็คือสิ่งที่คุณเรืองวิทย์ว่ามันต้องทำตั้งแต่เมื่อวาน
อืม อืม
คือถ้าเราปล่อยให้มันช้าไปเนิ่นนานไปมันก็จะเริ่มเมื่อสายแล้วมันก็สายเกินไปแล้วเราก็จะมีข้อหักล้างตัวเองโอ้ยไม่ทันแล้ว อยู่ไปอย่างเงี้ยเหอะ <laughs> นึกออกไหม
อะไรจะเกิดก็เกิด
คือมนุษย์มันพร้อมที่จะอยู่ใน comfort zone อยู่ตลอดเวลาไม่ยอมหลุดออกมา
แล้วอันนึงดิฉันว่าต้องรู้สึกเอาไว้คือแบบอย่าบางทีอย่าไปรู้สึกผิดหรือรู้สึกเสียดายกับการอย่างเรื่องการลงทุนLTF RMF บางทีเป็นการออมประเภทหนึ่งของเราใช่ไหม
อืมอืม
เมื่อช่วงวันที่หุ้นขึ้นถึง มากพีคสุดน่ะดิฉันก็ไปซื้อ LTF ไว้นะแล้วหลังจากนั้นมันก็ลงแต่ถามว่าคือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกตีอกชกหัวรู้สึกเจ็บปวดเสียดายทำไมเราไปอย่างนั้นแต่ดิฉันไม่นะคุณรัชพลเดี๋ยวนี้กลายเป็นเฉยๆไม่เป็นไรหรอกก็คือมันเป็นระยะยาวอ่ะมันจะยังไงเราก็ต้องซื้อก็ไม่ได้ไปแบบว่าเจ็บปวดหรืออะไรเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ดิฉันกลัวว่าถ้าว่าดิฉันไม่ได้ทำในวันนั้นเดี๋ยวไม่อยู่แล้วไปญี่ปุ่นเดี๋ยวไม่มีโอกาสหรือกลับมากระเป๋าฉีก
อืม อืม
ก็เลยต้องรีบเอาเงินที่มีอยู่ซื้อซะก่อนเพราะว่าไม่งั้นมีสิทธิ์จะไม่ได้ซื้อเหมือนกันในเดือนนี้นะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยต่อคุณชัยค่ะสวัสดีค่ะคุณชัย คุณชัยคะสวัสดีค่ะ
คุณชัยอยู่ไหมครับ
คุณชัยค่ะ
อ่ะคุณชัยคุณชัยอ่ะคุณชัยอืม
คุณชัยสายหลุดไปแล้วเดี๋ยวยังไงโทรกลับมาใหม่นะคะที่ 026414191
ครับ บางทีไอ้หนังสือที่ผมแนะนำเนี่ยนะผม อย่างคุณพิมพ์อาจจะบอกว่าอ่านหนังสือหลายฉบับนะไอ้หลายเล่มนะแต่ว่าหนังสือบางครั้งมันช่วย สร้างแรงบันดาลใจต้องยอมรับแล้วก็อย่างผมเองเนี่ยผมยอมรับกับตัวเองนะว่าถ้าผมไม่เจออุบัติเหตุทางการเงินแรงๆนะผมก็อาจจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยของผมเหมือนเดิมก็ได้
ค่ะ คุณก็ชิวๆไป
เพราะผมก็มีความรู้สึกว่าตราบใดที่ผมยังมีความรู้สึกว่าผมหาเงินหาทอง ได้ ไม่ยากเนี่ยนะ
อืม
ผมก็คงไม่ได้คิดถึงเรื่องการวางแผนสักเท่าไหร่แต่พอมันโดนแรงอุบัติเหตุ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันถาโถมเข้ามาแล้วเรามานั่งคิด ตั้งสติใหม่เนี่ยแล้วเราเริ่มปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเริ่มบังคับตัวเองได้พอมันบังคับตัวเองได้ระดับหนึ่งมันก็ค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นไป
อืมค่ะ
คือมันต้องก้าวข้ามความกลัวออกมาให้ได้ก่อน
อืมค่ะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับสายต่อไปคุณอดุลค่ะสวัสดีค่ะคุณอดุลค่ะ
ฮัลโหล
ครับครับ
ค่ะ รบกวนปิดวิทยุนิดนึงค่ะคุณอดุล
ผมฟังรายการนี้
ครับ
ก็สนใจและก็เห็นว่าเป็นรายการที่ดีสนับสนุน
ครับ
จะยกตัวอย่าง
อือฮึ
เพื่อประกอบสำหรับผู้ฟังนะครับ
ครับผม
คือ จะเล็กน้อยการออมเนี่ยก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นและควรจะฝึกตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
เดี๋ยวนะคะคุณอดุลนิดนึงช่วยปิดวิทยุนิดนึงนะคะเสียงมันก้องไปก้องมาค่ะ
อืม ครับ
ได้ไหมคะปิดนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญฮะเชิญฮะ
ครับคือควรจะตั้งแต่เด็ก
อืม
แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานบ้างไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เลยจะยกตัวอย่างว่าถ้าเราไม่ทำตั้งแต่เด็ก
อืมฮึ
จะทำให้ไม่ปลูกฝังนิสัยการออม
อืม
นะครับ และสองขอให้มีการแยกเรื่องทุนส่วนตัวกับทุนธุรกิจ
ครับ
เพราะการเป็นหนี้ในทางธุรกิจเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นหนี้ไม่ได้
อืม
ทางธุรกิจเป็นหนี้ได้นะครับ
อืมฮึอืมฮึ
สามผมยกตัวอย่างว่าผมมาเรียนหนังสือตอนเด็กผมอายุมากแล้วนะครับ
อืมฮึ ครับ
เออ
ผมใช้เงินวันละ1 สลึงขอโทษนะอัตราค่าเงินตอนนั้นต่างกัน
อืม
เพราะผมมีเงินงบประมาณของผมเพียงอาทิตย์ละ6 สลึง
อืม
เพราะพ่อแม่ยากจนส่งมา
ครับครับ
ให้เรียนกรุงเทพ
ครับ
ผมก็รู้จักการทำบัญชีอย่างที่เพิ่งพูดกันเดี๋ยวนี้ว่า
อืม
ต้องทำบัญชีทุกวัน
อืมอืม
ใช้อะไรก็ตาม
ครับ
และเมื่อครบสิ้นเดือนก็เอามาดูวิเคราะห์ดูว่าอะไรที่เราใช้จ่ายไปโดยไม่จำเป็น
อืมอืม
นะครับ
อืม
แล้วก็อะไรที่เราจะประหยัดได้เช่นเราขึ้นรถรางจาก สถานที่หนึ่งไป 3 สตางค์
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราลง